สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X ครับก็ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมนะครับจะมาสอนเทคนิคการเล่นเจ้าตัวเรียวมะอีกแล้วนะครับเป็นตัวลูกรักผมเอง ไม่บอกก็รู้ว่าเรียวมะนี่มันลูกรักผมขนาดไหนนะครับว่าเอ่อเล่นเรียวมะยังไงเนี่ยให้มันเป็น god tier นะครับบอกเลยว่าเอาให้มันเก่งให้มันโกงนะครับ คือตัวเรียวมะนี่มันเป็นตัวที่นะครับเก่งมากๆนะครับในจอนในตอนต้นเกมนะครับคือมันเป็นตัวที่สากกระเบือยันเรือรบนะครับไปทำอะไรก็ได้หมดนะครับแต่ติดอย่างเดียวคือแม่งไม่สุดสักอย่างนะครับคือสมมติว่าจะไปฆ่าก็ไม่เก่งมากนะครับไม่เก่งเท่า assassin ตัวอื่นนะครับ ก็แยกดันก็ได้เหมือนกันอุ้ย first blood ก็มาว่ะฟอร์เรนเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับมัน ไม่สุดอ่าสักทางนะครับจะฆ่าหรือว่าจะเก่งสักอะไรสักทางก็ไม่เก่งใช่ไหม ซึ่งข้อดีของเรียวมะก็คือมันจะ เก่งตอนช่วงต้นเกมนะครับคือมันก็จะอย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆหรือว่าคลิปเก่าๆนะครับ ก็คือตัวเรียวมะเนี่ยมันจะเก่งนำโดดจากเพื่อนคนฮีโร่ตัวอื่นเลยนะครับในช่วงต้นเกมเนาะแต่คือความเก่งของมันเนี่ยก็จะโดนเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบ fix อยู่แค่ตอนมันต้นเกมนะเหมือนเพดานมันตันแค่ประมาณแบบแค่ถูกกำหนดมาให้แค่นี้นะครับคือเก่งได้ประมาณเท่านี้นะครับพอถึงช่วงต้นเกมเอ้ยพอถึงเลยช่วงช่วงกลางเกมไปก็ จะไม่เก่งแล้วนะครับก็จะทำให้ตัว damage ของเรียวมะนี่คือมัน drop ลงนะครับทุกอย่างนี่คือ drop ลงนะครับมันคือมันไม่ได้ drop ลงนะครับแต่ damage เรียวมะมันสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ แล้วตัวอื่นมันก็ยิ่ง late game มันก็ยิ่งเก่งเอาเก่งเอานะครับอ่าเรียวมะก็เล่นประมาณนี้นะครับ เรียวมะถ้าเล่นเป็นเรียวมะป่านะครับผมแนะนำให้พยายามต่อต่อไปนะครับแล้วก็หาพยายามเล่นจังหวะเล่นกับเพื่อนเก็บ object บ่อยๆนะครับส่วน offlane นะครับเดิน gank เติมเลนไวๆนะครับเดินไปโผล่นู่นโผล่นี่โผล่ให้ทุกที่นะครับไปตอดเขาเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เขาเล่นยากนะครับอ่าอย่างเงี้ยเราผมก็ตอดไปเลยครับโอเคลิงมา stun ไปเลย stun ให้ฟอร์เรน ตายไหม โอ้โหโอเคไม่ตายครับปล่อยไปคือเรียวมะมัน damage มันน้อยนะครับ อ่าอันนี้ผมน่าจะต้องไปเอาอันนั้นนะ ไปเอามังกรนะครับเพราะว่าถ้าเอา dark น่าจะเสี่ยงเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเอา dark เมื่อกี้ใช่ไหมลิงมันโดนไปยังไม่เจ็บเท่าไหร่เลยนะครับโอเค อย่างที่ว่ามันเอา object ไว้อยู่แล้วนะครับเรียวมะ ก็ ตีไปเลยครับ เฮ้ยฟอร์เรนเราก็ตึงพอสมควรตึงเกินไปตึงเกินปุยโอเคเฮ้ย double kill เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเกมนี้ไป gank บนเลยก็ได้นะครับ เอาละดึงเข้ามา แล้วตัวสองตัวโบโบก Specium Beam ไม่ตายซะด้วยอือโอเคตาย เมื่อกี้ Specium Beam ผมโดนขัดโอ้โห เออเอ๊ะเอ๊ะมันติดมันติด <laughs> เฮ้ยแวนเราใส่ยับเลยเฮ้ย เกมนี้ผมกดมาเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าถ้ากดใน rank นี้ไม่น่าได้เล่นนะครับบอกตามตรง บอกตามตรงตายไหมตายสักทีเถอะเพื่อนเพื่อนตายเหอะตายเหอะมันไม่ตายกูตีไม่ได้เดี๋ยว โดดเข้าไปได้ไหมวะ โดดเข้าไปได้อยู่ โบกโบกโอเคตาย ไปฮะ อย่างน้อยก็ซ้ำศพได้นะครับ ไม่ใช่ซ้ำศพสิ ซ้ำแผล ซ้ำศพคือมันต้องตายแล้วไง แต่อันนี้มันยังไม่ตาย มันยังเดิน เออระเหยลอยชม โอเค เอ่อพูดถึงเรื่องพลังแฝงเมื่อกี้มันเด้งพอดีเลยใช่ไหม พลังแฝงนะครับ ถ้าเป็นเรียวม้า offlane ใช่ไหม ผมจะแนะนำให้เป็นใช้เป็นพลังแฝงผีเสื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเรียวมะป่านะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Devil Awakening เนาะ เพราะว่ามันจะ combo ได้ต่อเนื่องกว่า แล้วก็ลื่นไหลกว่านะครับ ว่า offlane เนี่ย ถ้าเอาพลังแฝงผีเสื้อมาก็จะช่วยในการกดเลนได้ดีนะครับ แต่ถ้าเอาผีเสื้อมาใช้ในการเล่นฟาร์มอะไรเงี้ยก็ ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ มันเราแบบก็ตีกับ monster แล้วเราก็เน้น combo อะไรอย่างงี้มากกว่านะ ไม่ค่อยได้ไปตอดคนในเลนอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ไป ตอนนี้ map เงียบนะครับ ลิงหาย โอเค ลิงหายอย่างนี้ก็ระวังนะครับ จะเข้าดีแลกก็ ระวังระวังไว้นะครับ เผื่อลิงมันซ้อนนะครับ เฮ้ย combo เร็วมากนะครับ skill หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ passive skill สองนะครับ โอเคอย่างนี้ตามได้นะครับ โบกโบกตามไปต่อเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเรียวม้าเนี่ยของมันไม่นำนะ มันจะตีไม่เข้าเลยนะครับ อ่ะเอ้ยลิงลิงเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ลิงปะ ไม่ใช่หวะเฮ้ยกูหลอนเอง <laughs> เฮ้ยฟอร์เรนกูทำทุกอย่างเลยไง อือหือ มันโดนทุกอย่างแล้วฟอร์เรนกลับเถอะเพื่อนที่บ้านให้อภัยแล้วว่ามันจะตายแล้วไม่นั่นน่ะ ตายแน่ๆเลยว่ะทรงนี้ เรียบร้อยครับโดน shutdown โอเค แต่ตอนนี้เราได้ป้อมนะ เพราะว่า mage มันไป gank เลนบนนะครับ ไม่มีใครกันกลาง แล้วก็ล่างก็น่าจะโดนแลกไปเหมือนกัน ถ้าเราไปกัดไม่ทันนะครับ ดูทรงน่าจะไม่ทันแน่เลยว่ะ ก็เซต item ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ อ่าขี้เกียจขึ้นให้ดูแล้วกัน <laughs> คือเอาง่ายๆมันเป็นเซตแบบ basic simple harmonic ทุยอันนั้นมัน เฮ้ยอันนั้นมันฟิสิกส์อะไรนั่น <laughs> เอ่อเซตก็จะมานี้นะครับโซลิเวอร์กันเวทนะครับ แล้วก็ Broken Spear นะครับ เฮ้ย แล้วใครรอรับมึงอะซาต้า อย่าเข้าถลำลึกเกินนะเพื่อน เป็นเซต full damage ปกติเลยนะครับ เอาล่ะ จะโดนสักทีสองทีไหมเพื่อน โอเค ดูเหมือนเพื่อนจะให้ถอยนะครับ เล่นบนโดนอีกแล้ว บินไปแบบ โอ้โห แตกเรียบร้อย เพื่อนกันไม่อยู่แต่ฟอร์เรนมันเข้าไปแล้วก็ลำชงเชงชงเชง เพลงเพลงอันนั้นขึ้นเลย เพลงเวียดนามขึ้นเลย กำลังไปกำลังไปเพื่อนไม่น่าไม่ไม่น่าจะต้องถึงมือกูอะทรงนี้ เฮ้ย เกินไปแล้วไหม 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 จะไม่มีพี่อะฮะจะเอาทุกอย่างโดยไม่มีพี่เลยนี่มันก็เกินไปแล้ว น้องจะลำเก่งเกินไปแล้ว คือแบบน้องก็เผาๆมากขอเก็บเลือดก่อน โอเค ตอนนี้ก็เอามังกรเลยครับ เรา object นำสุดๆตอนนี้ โอเค มังกรเลยครับ ฮึบ โอ้โห โดดไม่ทัน โดดมาตวัดหน้าไปทีหนึ่ง stack ฟาร์มเห็นซะว่าผม stack ฟาร์มเท่าไหร่เองสิบสามเองนะครับ เดินไปทั่วนะครับ ได้ฟาร์มแค่ปิ๊บเดียวเองนะครับ เดินไปกันป้อมนู้นนี้บ้างนะครับ ไป gank ตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับ ก็สอนสักแปดนาทีก็พยายามฟาร์มให้มันได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าสักแปดนาทีนี้เราจะเริ่มเก่งแล้วนะครับ แล้วก็พอเริ่มเก่งปุ๊บ พอหลังจากสิบนาทีหรือสิบสองนาทีเราก็จะเริ่มหมดหมดหมดช่วงอายุไขเรานะครับ <laughs> แบบ drop ลงไปเลยนะครับ ตัวอื่นไม่เก่งขึ้นนะครับ ของเขามาเริ่มมีเราก็เริ่มจะสู้ยากแล้วนะครับ ปึ๊บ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 โอเคเจ็บๆจุกๆไปก่อน ลิงมันน่าจะดันบนแน่เลยวะ ก็สำหรับใครที่อยากจะฝึกฝนเรียวมะนะครับผมแนะนำว่าให้ฝึกการอ่านเกมนี่คือก็ควรจะต้องฝึกอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือเรื่อง skill play นะครับ รู้สึกว่าเรียวมะนี่คือถ้าการอ่านเกมเนี่ยอ่านเกมก็ดีนะครับมันใช้ได้หลายสถานการณ์แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเดินพลาดแล้วเราแบบจะต้องหนีจริงๆเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับมัน skill play ค่อนค่อนข้างสำคัญในการเล่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเรียวมะมัน skill play มันใช้เยอะนะครับมันเป็นตัวที่ แบบเข้าง่ายออกง่ายนะครับเป็นตัววงนอกอะไรประมาณนี้นะครับคิดซะว่าแบบ เป็นตัวที่แบบคล้ายๆเอานาคอสนะครับแต่ไม่ได้พิ้วเท่านาคอสนะโอเคลิงมาลิงเห็นละแต่ลิงน่าจะต้องกลับไปการฟอร์เรนนะครับตอนนี้เราก็รอเพื่อนเลย รอแบบเพื่อนเปิดนะครับหรือไม่ก็จังหวะสวยๆถ้ามันไม่กลับนะครับ โบกโอโอเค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 ตายแล้วเพื่อน เอ้ยเอ้ยอะไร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 อย่าอย่าอย่าเห่าเด้ออย่าเห่าเด้อ ก็อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ skill play ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เอ่อเรื่องอันนั้นใช่ไหมเรื่อง การอ่านเกมนะครับทุกคนควรมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอามาประจวบเหมาะกันนะครับการอ่านเกมแล้วก็ skill play มันนำมาบวกกันนะครับบอกเลยว่าเรียวมะเป็นตัวที่ คือถ้าเล่นดีๆนะครับตายยากมากๆเลยนะตัวเรียวมะนะครับมันโดนแบบ ลุมกระทืบตายยากมากนะตัวมันเอาตัวรอดเก่งสุดๆเลยนะครับ ขณะนี้ก็ให้เพื่อนแม่งเล่นไปเถอะนะครับ <laughs> คือกูก็เข้า fight นะครับจังหวะนี้ก็ดันป้อมให้เพื่อนไปนะครับ ว่ามันอาจจะจบมันจะจบไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ฝืนตีฝืนตีฝืนตีโอเค ลงมาก็โดดหลบโดดหลบไม่ทันฮึบ เออเหอะตายแน่เลยว่ะ <laughs> อันนี้ตายอันนี้หลบไม่ทันแล้วอันนี้ผมพลาดตั้งแต่ตอนที่ไอเออร์โลมันโดดลงมาใช่ไหมแล้วผมมาเจอ skill หนึ่งเพื่อออกเว้ยแล้วทีเนี้ยมันผมจะรอจังหวะให้เออร์โลมันโดดมาเกือบถึงพื้นแล้วผมจะ skill หนึ่งออกแล้วไม่โดนอัตดันมันแต่คือ ช้าเกินนะครับ reflex วัยรุ่นหายแล้วนะครับเริ่มแก่แล้ว <laughs> เออเฮียเฮียเฮีย creep จะ creep จะยิงรถถังแตกเอ้ยมัน triple kill แล้วเออร์ลอมอยู่แถวนี้แน่ อยู่ไหนอยู่ไหนกูตีโดนไหมเอ้ยเหมือนโดนอ้าวโดนโดนได้ยินเสียงโดนว่ากู hack map แล้วทรงเนี้ย มันคิดว่าผม hack map ชัวร์ แต่มันไปแล้วว่ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะแต่ลืมลืมแบบฟังไม่ชัดนะครับรีบเดินออกมาก่อนเลย แบบเขาเรียกว่าไงอะประมาทเดินออกไปเลยนะครับไม่ได้เดินเข้าไป ปึ๊บ ดูนะฮึบอ่าอันนี้อันนี้ผมกะจะมาพลาดอีกแล้วเฮ้ยรวบสวยอื้อหือ จังหวะนี้ให้มีหน้าเขาเลย เอ้ยอะไรโอ้โอ้แวนแวนใจเย็นๆกูก็เจ็บเป็นเหมือนกันกูก็คนแต่ถึงแม้จะเป็นคนใส่ชุดเกราะ skin อุลตร้าแมนยังไงล่ะมันเท่มันเท่ถึงใจใจเย็นนะ โบกเอ้ยไม่โดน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  ลิง อย่าเด้อ อย่าเด้อ stack ฟาร์มตอนนี้กูยังยี่สิบอยู่เลย <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเลยมัวแต่คุย มัวแต่เล่นมัวแต่ติดเล่น อ้าวดึงมา ดึงมาอ่ะอ่ะอ่ะ โปกปรูดปรูดปรูดดูดปรูดดูดปรูด โอ้โห บอกเลยว่าสะใจไวโจ ถ้าเมื่อกี้เขาแบบเขาเรียกว่ายังไงวะ เมื่อกี้เขา skill หนึ่งไอ้ skill หนึ่งเลย skill สอง <laughs> skill สองโดนนะบอกเลยว่าจะเป็นจังหวะที่แบบโคตรใจเฮียจะโดนเวนตอนนั้นโอ้โหมีหน้าแม่งก็ดึงสวยจัด ฝั่งนู้นแม่งก็ยืนรวมจัดเออ ไปไหนกูหวดยับยับหวดยับยับกูหลอยยัน <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวกูตายเฮ้ยอยาโอ้โห คลิปนี้มันก็จบง่ายเกินไปนะครับสำหรับเรียวมะนะครับคือเป็นตัวที่ผมแนะนำว่ามือใหม่นะครับแรงยังไม่ถึงห้าสิบดาวก็พอเล่นได้นะแต่ถ้าเกินห้าสิบดาวไปก็ฝึกเยอะๆนะครับเป็นตัวที่ คือถึงแม้มันจะเล่นได้ทุกสายนะครับไม่แพ้ตัวฮีโร่อะไรมากๆยกเว้นโอมินครับ <laughs> ไม่แพ้ฮีโร่ตัวไหนมากๆยกเว้นโอมินนะครับ มันเป็นตัวที่โดนแก้ทางง่ายเหมือนกันนะครับก็มันอยู่ที่ skill play ของผู้เล่นล้วนๆเลยนะตัวนี้จะเล่นออกมาให้มันเก่งหรือมันโกงเนี่ย มันอยู่ที่คนเล่นล้วนๆเลยนะตัวนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เพื่อเป็นการช่องต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ